โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้ง L หรือ O Game Memory นะครับ แล้ววันนี้ เรากลับ เออไม่ใช่ดิ ไม่ใช่กลับมา เรามาเล่นเกม Slime Isekai Memories กันนะครับ มาเป็นสไลม์กันเนาะครับ เกมนี้ก็ออกมาได้ 2 วัน 3 วันแล้ว เอหรือ 4 วันวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือ มา เริ่มกันก่อนเลย เดี๋ยวนะ ผมลุย อันนี้ไม่น่าไหวแฮะ ไม่น่าไหว ไม่น่าไหว เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้พวกนี้อันล็อกหมดแล้ว ไอ้พวกนี้มันยังไงเนี่ย ใส่อาวุธไปก่อน ดูสิ ไหวไหม คือเกมนี้ ถ้าเกิดจะพูดจริงๆ คือมันก็มาจากอนิเมะเนาะ ใครดูเคยดูก็คงจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าผมบอกเลยว่าผมไม่เคยดูครับ <laughs> คือตอนเปิดฉากมามันก็ตลกดีนะ มันก็เล่าให้ฟังว่าทำไมมันมาถึงมันพระเอกมันถึงเป็นสลามได้ ก็คือวันวันหนึ่งจะมีวันหนึ่งก็ถูกใครก็ไม่รู้มาแทงใช่ไหม แล้วก็ตาย แล้วก็เกิดมาเป็นสไลม์ แล้วมาเจอมังกร มังกรขี้เหงา แล้วเป็นซินเดอเรลด้วย แหม เราบอกเฮ้ย เห็นนายเหงาเหงาอย่างนี้ เราจะเป็นเพื่อนให้ก็ได้นะ ไอ้นี่ก็ เอ้ย นายควรเป็นเกียรตินะที่จะได้เป็นเพื่อนกับฉัน อะไรอย่างนี้ โอ้โห ผมแบบ แหม ซินเดอเรลชัดๆ <coughs> ก็นั่นแหละครับ แล้วก็พอเราออกจากที่คุมขังของ ไอ้นี่ที่ของมังกรได้โดยที่มีไอ้3คนใช่ไหมนักล่าสมบัติมั้งไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ ออกมาได้แล้วก็จับพลัดจับผลูอะไรก็ไม่รู้กลายเป็นหัวหน้าผู้ปกป้องหมู่บ้านของกอบลิน แล้วก็นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างบ้านของเกมนี้เนาะ แล้วก็เกมนี้ ต้องบอกว่า ถ้าเกิดใครรู้จักเกมอูโนะ ก็คงจะเข้าใจเกมนี้ได้ดีขึ้นนะครับ คืออูโนะเนี่ย ถ้าเกิด มันก็เป็นเกมการ์ดธรรมดา แต่ถ้าเกิดเราต้องแมทช์ไอ้นี่ไง พวกว่า สมมติว่า เราเริ่มเกมใช่ไหม มีการ์ดวางอยู่ข้างหน้า เป็น เลข5สีแดง คนที่จะเล่นต่อไปได้ก็ต้องมีเลข ต้องมีการ์ดเลข5หรือไม่ก็ต้องมีการ์ดสีแดง ถึงจะวางการ์ดลงไปได้ใช่ไหมล่ะ เกมนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันเลยครับ คือต้อง ยิ่งมีการ์ดไอ้ที่ยิ่งมีตัว skill สีเหมือนกัน ก็จะยิ่ง combo ได้เยอะ หรือว่ามีตัวละครเดียวกันอยู่ใน deck มากๆ ก็จะ combo ได้เยอะเหมือนกัน แน่ๆ อย่างที่เห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ ถ้าเกิดเป็นตัวละครเดียวกันก็จะ combo กันได้ หรือว่าถ้าเกิดเป็นสีเดียวกันก็จะสลับกันได้เหมือนกัน เออ หลักการเดียวกันเลยครับ แล้วก็ไอ้นี่ ไอ้มังกรที่อยู่ทางซ้ายสุดเนี่ย มันก็เหมือนกับการ์ดไอ้เนี่ย เหมือนกับการ์ดพิเศษอะ เออ ถ้าเกิด เปิดสามารถเปิดการ์ดพิเศษได้ เราก็สามารถเลือกสีการ์ดได้อะไรเงี้ย เหมือนกันเลยครับ มันก็เปลี่ยน มันก็เปลี่ยน deck ของเราให้กลายเป็นสีเดียวกันแค่นั้นเอง หลักการต่อสู้เกมนี้มีแค่นี้เลย เออเออเออใช่ใช่ผมลืม ถ้าเกิด combo กันได้เกิน 150 มันจะมีฉาก cutscene ที่ว่า ตัวละครของเรามาโจมตี ศัตรูพร้อมกัน ผมบอกเลยว่าเกมนี้ มาช้าไปอะ ถ้าเกิดเกมนี้มาเร็วกว่านี้สัก 2-3 ปีนะ ผมติดยาวแน่ๆ แต่ว่า มันไม่ใช่ อย่างนั้น เดี๋ยวเมื่อกี้ผม ได้การ์ดไอ้นี่มาไม่ใช่เหรอ การ์ดประจำวัน เด้งเด้งเด้งไป แถบ ชึบมีแสงมีสายฟ้าด้วย โอ้โห เออเหอ สามดาวชัดๆ อย่างนี้ น่านสามดาวเห็นเห็น เนาะ มันก็คือของฟรีประจำวัน อ้าวนี่ไง นี่ไง การ์ดที่ได้ฟรีมาเมื่อกี้ เป็นรางวัล login 7 วันเนาะ โอ้ มันเป็นอย่างนี้ไปเลย ข้ามไปเลย เอ้ย พระเอกเหรอ โอ้ มีปีก โอ้ พระเอกมีปีก เยี่ยมยอด ถ้าเกิดตามที่ผมไปดูในไอ้นี่มานะ เออ เกมเนี้ยมันจะมีให้แลกไว้เนี่ย เห็นคำว่าเทรดปะ เออ นี่ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นแค่ระดับ แลกแค่ 200 เว้ย แต่ว่านี่ถ้าเกิดลงมาตรงนี้จะมีแลกระดับ 300 อยู่ เพราะฉะนั้น <laughs> ถ้าเกิดอยากได้ตัวเก่งอยากได้ตัวเก่งๆแบบ ปากผมเป็นไรเนี่ย ผมคิดว่านี่น่าจะไม่ใช่ เดี๋ยวนะ โอ้ โอ้ ไม่ใช่นี่หว่า นี่ไปเป็นการ์ดพิเศษที่ไปแทนที่ของมังกรนี่ ใช่ไหม โอ้เอ้ย หรือไม่ใช่ ไม่แน่ใจแฮะ แต่ก็อย่างว่าครับ ถ้าเกิดอยากได้การ์ด แข็งแกร่งหน่อยก็ต้องแลก 300 แต่ผมไม่เคยแลกนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วกดไปเลย ข้ามเลย เออ เกลือ เอาอีกมา โอ้โห เกลือจัดจัด ทำไมเกลืออย่างนี้ ไหนๆก็ไหนๆละ ได้ตัวพระเอกมา เออ เออ ใช่ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะ เขาจะมีให้รีฟรี เออ รี พูดยังไงดี รีตัวละครฟรีได้อะ แต่ต้องออกเกมก่อนนะ แล้วผมดันไปเลือกน้องคนนี้มา เออ น้องคนนี้คือนี่ที่ผมเลือกเพราะว่ามี skill สาย heal เออ แล้วแบบ ช่วงแรกๆเล่นลำบากมากอะตอนแรกผมนึกว่าเฮ้ย เกมหลายๆเกมแบบว่ามีสายฮิวมาตั้งแต่ต้น มีสายฮิวตั้งแต่ต้นนี่โอ้โหเล่นง่ายเล่นง่ายแน่ๆ เปล่าเลย โอ้โห ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเริ่มเล่นนะ เอา DPS ไว้ก่อนเลย เอาตัวที่เราอวยอะครับ แต่เป็น DPS อะเออ นั่นเลย จริงๆนะ ช่วงแรกๆเล่นสายฮิวยากมาก ยากจริงๆ อ๋อ ใส่อาวุธ เออ ใช่ ยังไม่ได้ทำเครื่องป้องกันเพิ่มเลย เนี่ย ไอ้พวกนี้ <laughs> ต้องเป็น Factory Level 2 เออ ใช่ พูดถึงเลย Factory Level 2 อ้าว ยังไม่ได้เหรอ อ๋อ ยังไม่ครบ ยังไม่ครบ นี่ครับ นี่ก็บ้านเราเนาะ ถ้าเกิดกดปุ่มโฮมตรงนี้ก็เข้ามาได้เลยนะเนี่ย บ้านที่เราสร้างไว้เมื่อกี้เลย นี่เหมือนกันเป๊ะ เออ เข้ามา เข้ามา ผมจะได้อัปเกรดเพิ่ม เพิ่มคน เกมนี้ระบบบ้านแบบ ผมไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งนะ เพราะมันมีเพดานด้วย เออ มีเพดาน แล้วมัน มันดีอยู่ตรงที่ว่า มันมีไอ้นี่ มีแบบว่าให้เราใส่ เอ้ย กดผิด เมื่อกี้ผมนั้นกดเก็บไป อยู่ไหนแล้วนะ นี่ไง save โอ้ display เออ เดี๋ยวนะมี นี่มี assignment ไอ้พวกนี้ให้ด้วย โอ้จะได้ของเพิ่มขึ้น ก็หนุก ก็ถือว่าดีครับ ในจุดจุดหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดถามผม ผมแบบ มันมีเพดานเลเวลอะถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดครั้งที่2ต้องผ่านด่าน 5.5-1 ก่อนอะ เออ แล้วผมก็แบบกว่าจะผ่านได้เล่นกันสักพักหนึ่งเลย อืม เออ ใช่ พูดถึงสร้างอาวุธ ยังไม่ได้สร้างอาวุธเลย อืม เออ จะว่าไปผม เมื่อกี้ผมจะกะว่าจะไปอัปเกรด Factory นี่หว่า เอ อันไหนแล้วนะ อันนี้นี่ นี่ Forging ยัง ต้องอัปเกรดบ้านให้ ต้องมีคนมี population ให้ครบ 1,800 ก่อน โอ้โห รอกันไปเด ก็อัปเกรด อัปเกรดไปอะครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะผ่านด่าน 5.1 อะ ผมอัปเกรดจนมันเต็มเลยนะ จนไม่รู้ทำอะไรดีอะ <laughs> ก็นะ โอเค มีอันไหนต่ออีก เออ ใช่ นี่ นี่ เออ ต้องไปนั่ง ต้องไปอัปเกรดอาวุธด้วย เพื่อจะได้ผ่าน quest ประจำวัน อันนี้ละกัน มี Evolve มี Evolve อันนี้อาวุธด้วย นี่ โอ้โห เพิ่มดาว เพิ่มดาว แต่ผมคิดว่า เออ เออ พูดถึงระดับดาว ใช่ใช่ ผมลืมพูดไป เห็นตัวพระเอกอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมอัปเกรดมาจากตัว4ดาวนะ แล้วตัว4ดาวค่า status อะน้อยกว่าตัว5ดาวแท้มากอะ ตัว5ดาวแท้นี่ status สูงกว่าเยอะมากครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดได้ตัว5ดาวมาก็ดี ไอ้พวกนี้ก็อัปเกรด อัปเกรดไป ได้ของมา Awaken ไป Awaken บูม เออ ใช่ พูดถึง ผมลืมพูดไอ้นี่ไป ไอ้เนี่ย ไอ้ที่รีเอาของใหม่อ่ะ ไม่ใช่ดิ รีเอาตัวละครใหม่ คือ อย่าหวังว่าจะได้มากกว่า 5 ดาว 1 ตัวนะ เขา fix ไว้เลยครับว่าถ้าเกิดรียังไงอ่ะ ก็จะได้ 5 ดาวเพียงแค่ตัวเดียว แล้วถ้าเกิด มันต้องไปกดกาชาปองอันอื่นอ่ะ ถึงจะได้ไอ้นี่ 5 ดาว เพิ่ม ก็เหมือนอย่างที่ผมเกิดปลดกดกาชาปองไปนั่นแหละเนาะ แต่พอดีว่าโชคไม่ดีเลย ดวงสวยๆ เฮ้ย ดวงสวยมาก ผมเลยคิดว่าเฮ้ย เล่นใหม่ดีไหมเนี่ย จริงนะเนี่ย ผมเพิ่งเริ่มเล่นไปนิดเดียวเอง แล้วแบบ ตัว 5 ดาวมันเกลือเกลือ มีอีเวนต์อะไรพวกนี้ก็ยังไม่มีเลย quest ตัวละคร อ้าว อันนี้เปิดใหม่มา นี่คืออะไรอะ ผมไม่รู้นั่นเนี่ย อ๋อ ไอ้พวกนี้นี่เองที่ได้ ก็มีอยู่แล้ว เอาไปอัปเกรด เฮ้ย ทำไมอันนี้มันเยอะกว่าอันอื่นนะ โอ้ อันนี้ก็เยอะ อันนี้ก็เยอะ อ้าว เฮ้ย ข้าวผมจะเสร็จแล้วนี่วะ ไหนๆ ก่อนจากลากันไปครับ ลุยอันนี้ซะหน่อย เดี๋ยว ต้องไป อึ๊บ โอ้ ทุกคนได้ยินใช่ไหม <laughs> ปิด เรียบร้อย อีกเดี๋ยวก็จะได้กินข้าวแล้วผม <laughs> หิวหิวหิว เฮ้ย ผมยังเล่นไปไม่ถึงตรงจุดที่มันสามารถข้ามอนิเมะได้เลย มันมีระบบให้ข้ามอนิเมะนะ จริงๆนะเนี่ย ถ้าเกิดผมอยากจะเล่นเกมนี้ต่อไป ผมคิดว่าผมน่าจะรีตัวใหม่ เพราะว่ามัน ผมได้ 5 ดาวน้อยมากเลย เริ่มต้นมาเนี่ย ในถ้าเกิดรวมที่ผมเปิดกาชาปองมาใช่ไหม มีแค่ไอตัวหัวแดงอะตัวเดียวที่ผมเปิดได้กาชาปองเป็น 5 ดาวมา ที่แบบว่าไม่ได้ให้ที่มันไม่ได้ให้ฟรีมานะ มีแค่ตัวเดียวเลย แล้วนอกนั้นเป็นของฟรีหมดเลยอะผมแบบ แย่แฮะ น้องคนนี้น่ารักมากอะ แต่ว่าฮิวเบาเบาเมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมฮิวเบามากอะต้องอัปเกรดเป็นทีหลัง พอมาตอนหลังๆนี่ค่อยเริ่มมีประโยชน์แล้ว อืม ก็อย่างว่านะครับ คือ ก่อนที่เราจะจากลากันไปเนาะ ก่อนที่เราจะจากลากันไปผมขอแนะนำไว้เลยครับ ไอ้นี่ เก็บไว้ เก็บเพชรให้ได้สูงๆครับ ผมไม่แน่ใจว่าตู้นี้มันจะหายไปหรือเปล่านะ แต่ว่า เอ้ย นี่ผมได้ตัวนี้มาเลยเหรอ หรือว่าไง เออ นั่นแหละ ออกดีกว่า ก็นั่นแหละครับ เก็บเงินเอาไว้ แล้วแบบว่าพอมันมีตู้ใหม่มาเงี้ย จะได้กดทีเดียว แล้วแลกตัวละครได้เลยทีเดียว เหมือนกับที่ผมเล่นเกมไอ้นี่ไว้อะ Nier Reincarnation อะ เออ นั่นเลย อย่างนั้นเลย ตอนนี้ผม ไอ้ Nier Reincarnation นั้นผมเก็บ เพชรได้ 60,000 กว่าแล้ว ถ้าเกิดมีตัวไหนที่ผมอยากได้ ผมก็จะกด 200 ที เอ้ย ไม่ใช่ 200 ครั้งได้เลยในทีเดียว แล้วก็จะแลกตัวละครตัวนั้นได้ด้วย นะ สำหรับเกมนี้ก็คงไว้แค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวผมคิดว่าผมคงจะรีใหม่แหละ รีใหม่แล้วก็เก็บเพชรให้ได้มากที่สุด ถ้าเกิดยังจะเล่นต่อนะ โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็คงไว้แค่นี้แล้ว สวัสดีครับ